หนึ่ง กันยา สองพันห้าร้อยสาม ใต้ท้องฟ้าสีครามอันสดใส ก่อกำเนิดสถาบันอันเกรียงไกร โปรดจำไว้นามกระเดื่องว่าเมืองคง หนึ่ง กันยา สองพันห้าร้อยสาม เป็นวันก่อตั้งสถาบันที่มีชื่อเสียงในอำเภอคง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีนี้เราได้จัดกิจกรรมมีการทำบุญตักบาตร ถวายข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสถาบันแห่งนี้ ฝากถึงศิษย์เก่าทั้งหลายนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ดำเนินการตามยุคตามสมัยตามกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ ก็ฝากถึงลูกศิษย์ที่จบไปแล้วหรือศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ หากท่านใดต้องการที่จะมาเยี่ยมครูบาอาจารย์มาเยี่ยมน้องๆนะคะ หรือจะแถมติดต่อมาด้วยในเรื่องของทุนการศึกษา น้องๆของเรายังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์ในการที่จะดำเนินการศึกษาต่อนะคะ ก็ปีนี้คุณครูเองก็จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยานี้นะคะ ก็ระลึกถึงลูกศิษย์ทุกคนมองเห็นความเจริญก้าวหน้าของลูกศิษย์อยากให้ลูกศิษย์นะมาเป็นกำลังใจในวันที่คุณครูน่าจะวางพราย ส่วนกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ คุณครูก็ได้ดำเนินการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ อย่าลืมนะคะ วันที่ สามสิบ กันยามาให้กำลังใจคุณครูสุภลักษณ์ คุณครูกระดาษทราย คุณครูฝ่ายปกครองของเด็กๆทั้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ